สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับและก็ลัคนาตุลร่วมด้วยนะครับ การ พยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุล ช่วงระหว่างวัน ดวงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนของปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นชาวราศีตุลนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับจะใช้ในการเปิดไพ่ ในคลิปนี้นะครับก็จะเปิดไพ่10 ใบนะครับแล้วก็ พยากรณ์เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างหรือจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวก พลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้ท่าน ก็พอนะครับ แล้วก็ ทุกๆเช้านะครับ ตื่นขึ้นมาด้วยความสุขสดใสยิ้มให้กับตัวเองเป็นหลักไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปหารอยยิ้มจากผู้อื่นในแต่ละวันเพราะบางทีนั้นก็หายากนะครับรอยยิ้มจากผู้อื่นเพราะฉะนั้นเป็นพลังเป็นกำลังใจให้ตัวเองเป็นหลักตั้งแต่เช้านะครับก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นอย่างน้อยก็ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับกับรอยยิ้ม ความรู้สึกที่ดีที่สดใสในทุกๆเช้านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน นี้นะครับของชาวราศีตุลลัคนาตุลนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับ มาดูไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีตุลนะครับ10 ดาบนะครับ10 ดาบก็อาจจะมีการจบสิ้นอะไรที่ผ่านๆมาที่มัน ยุ่งยากที่มันลำบากที่มันสร้างความ ไม่เติบโตในเรื่องของการงานการเงินที่ติดขัดหรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ทำให้เกิดความสุขใจนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะมีการยุติจบสิ้นลงนะครับแล้วก็ที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับชาวราศีตุล ลัคนาตุลต่อไปนะครับ อัศวินถือไม้เท้านะครับ Nine of Wands นะครับก็การเดินหน้าต่อไปด้วยชีวิตที่มีความกระตือรือร้นนะครับมีความเพียรพยายาม ในการที่จะ ทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีแนวความคิดอะไรใหม่ๆดีๆที่มีเข้ามาที่จะทำให้การเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนะครับตัว of Pentacles นะครับในการที่จะรับมือปรับสมดุลให้เกิดความ เหมาะสมขึ้นกับ ชีวิตของท่านต่อไปนะครับหลังจากที่อะไรที่มันแย่ๆไม่ดีได้จบสิ้นลงแล้วนะครับต่อไปนี้ก็การเริ่มต้นที่จะ ก้าวไปข้างหน้านะครับด้วยความมั่นใจนะครับที่จะปรับอะไรมันเกิดขึ้นอย่างเหมาะสม กับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ Justice นะครับ เอาขอไปครับ Judgment นะครับก็เป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับอะไรที่บางทีมันเคย ฟุบซบเซาหรือนอนหลับอยู่กับที่นะครับก็จะมีการฟื้นตัวฟื้นคืนชีพขึ้นมาในครั้งนี้นะครับก็ที่จะดำเนิน ไปข้างหน้าต่อไปเป็นช่วงวันเวลาของที่ ได้รับผลการประกาศในสิ่งที่ดีๆที่จะมีออกมานะครับหรือถ้าที่ผ่านมาท่านทำอะไรดีเอาไว้ นะครับก็จะส่งผลให้เกิดความ เติบโตความก้าวหน้าความรุ่งเรืองให้กับท่านต่อไปนะครับกับผลของการที่ได้สร้างความดีนั้นนะครับแล้วก็เกิดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ Eight of Pentacles 1เหรียญนะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่ไม่ว่าจะเรื่องการงานที่มีโอกาสดีๆเข้ามาข่าวดีๆในเรื่องของการงานนะครับ ใครที่เคยว่างงานมาตลอดนะครับหรือว่าว่างงานมาเป็นระยะพอสมควรนะครับที่อาจจะทำให้รู้สึกว่า ชีวิตเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรนะครับก็จะทำให้ เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับเพราะว่าท่านนั้นก็เป็นผู้ที่มีความยุติธรรมในความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับในดวงชะตาของชาว ผู้เป็นชาวราศีตุลนะครับผู้ที่ชอบในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องนะครับไม่ชอบให้ใครมารัดเอาเปรียบนะครับแล้วก็ไม่ยอมเสียเปรียบแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับแล้วก็มักจะเห็น รอบข้างนั้นให้เกิดความยุติธรรมขึ้นนะครับก็หลังจากที่เหมือนกับว่าถูกเอารัดเอาเปรียบมาที่ผ่านมาท่านก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับความเหมาะสมคู่ควรกับท่านก็จะเกิดขึ้นข่าวดีในเรื่องของการงานใครที่ธุรกิจซบเซาผ่านมาหรือใครที่ อะไรไม่คืบหน้าในเรื่องการงานหรือว่าธุรกิจไม่ค่อยกระเตื้องนะครับก็จะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้จะ เริ่มต้นสิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามาแทนนะครับที่จะสร้างค่าเม็ดเงินที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลต่อไปนะครับหลังจากที่จบสิ้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงลงไปนะครับ แล้วก็ เดินหน้าลุยต่อไปนะครับกับฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาที่มีอยู่ถ้ามีเข้ามานะครับก็จะไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนนะครับ เพราะทำอะไรไปด้วยความรีบร้อนเกินไปแล้วก็ใจร้อนเกินไปนะครับก็อาจจะนำมาซึ่งความมุทะลุนะครับที่อาจจะทำให้ขาดความรอบคอบไปได้นะครับอันนี้ก็ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรลงไปนะครับความใจร้อนบางทีก็อาจจะเป็น สิ่งที่เข้ามาบดบัง สายตาเราก็ได้นะครับในการที่จะมองเห็นอะไรง่ายๆนะครับก็เพราะฉะนั้นต้องมีความใจเย็นนะครับเย็นๆเอาไว้ก่อนนะครับอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับก็จะทำให้สู่ความสำเร็จได้ที่ดีนะครับถ้าใจร้อนเกินไปบางทีนั้นอารมณ์ขุ่นมัวก็จะมาสร้างความ ที่แทนที่เราจะมองเห็นอะไรง่ายๆนะครับก็บางทีก็จะทำให้ ยากเป็นเรื่องยากเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็ Nine of Cups นะครับ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะครับก็เป็น งานที่เกิดขึ้นใหม่ให้กับท่านนั้นก็จะเป็นงานที่ท่านรักท่านชอบนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านที่จะก้าวไปแม้ว่าการที่จะหลังจากจบสิ้นอะไรแล้วกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เร่งด่วนรีบด่วนอะไรแบบ ไวเหมือนปานจรวดก็ตามนะครับแต่ก็จะค่อยๆก้าวไป ด้วยความมั่นคงนะครับท่านจะให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็ทำให้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เกิดความสำเร็จที่ดีในอนาคตนะครับที่ท่านจะมองเห็นถึงอนาคตที่ดีที่รออยู่ข้างหน้านะครับที่จะทำให้ท่านรู้สึกดีต่อไปนะครับก็เป็นความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีตุล ลัคนาตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ และก็ Seven of Swords 7ดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสิ่งที่อาจจะมีแอบแฝงอยู่ ที่มันไม่กระจ่างในเรื่องของการ มีลับๆซ่อนๆซ่อนเร้นอยู่นะครับที่อาจจะแอบแฝงอยู่ในการงานของท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะเสียเปรียบให้กับผู้อื่นนะครับบางทีก็มีผู้ไม่ประสงค์ดี หวังที่จะช่วงชิงในเรื่องของโอกาสต่างๆของท่านนะครับอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆที่อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หวังเอาเปรียบกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศี ตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังด้วยนะครับการที่จะทำเซ็นสัญญาหรือการร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ที่จะต้องรอบคอบพอสมควรนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาอะไรลงไปนะครับก็ ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นต้องกระจัดออกไปจากจิตใจนะครับการทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับต้องรอบคอบแล้วก็ ละเอียดพอสมควรนะครับตัดเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจออกไปนะครับเพราะว่าบางที เรามองอะไรผ่านๆแล้วก็คิดความเชื่อใจนั้นบางทีก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจได้นะครับบางทีภายนอกเราดูว่าน่าคบน่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่บางทีก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นแอบแฝงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหรือการจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็พิจารณาถึงความเหมาะสมความคู่ควรด้วยนะครับที่บางทีก็อาจจะทำให้เสียโอกาสเสียผลประโยชน์ได้ง่ายๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องรอบคอบต้องตระหนักอยู่เป็น พิเศษนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ The High Priestess นะครับนี่ความไม่สว่าง ที่มันยังคลุมเครืออยู่ก็มีขึ้นมาเสริมอีกใบหนึ่งนะครับที่ ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังนะครับไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะไปในทางมืดหรือในทางสว่างนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่แฝงอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็จะสามารถรับรู้ได้ด้วยเซนส์สัมผัสของท่านนะครับความรู้สึกที่ท่านมีเซนส์พิเศษในการที่จะรับรู้ใครเข้ามาดีใครเข้ามาไม่ดีนะครับก็จะ ทำให้ท่านนั้นสามารถรู้แจ้งเห็นจริงได้ด้วยความรู้สึกของท่านที่ดีๆนะครับที่จะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ Six of Cups 6ถ้วยนะครับก็เป็นวันเวลาดีๆนะครับที่บางทีที่ผ่านมานั้นอะไรที่มันทำแล้วมันแย่มันไม่คืบหน้าไม่เติบโตนะครับก็ทำให้บางทีการงานนั้น ไม่ตอบโจทย์ไม่สร้างค่าเม็ดเงินไม่สร้างผลประโยชน์หรือไม่เกิดความสำเร็จนะครับงานที่เคยทำเคยค้างๆอยู่นะครับก็จะนำมาสะสางปัดฝุ่นกันใหม่นะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะครับที่ไปขึ้นมาในแนวนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นนำงานเก่าๆนั้นกลับมาสางกันใหม่นะครับที่จะปัดฝุ่น ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับหรืออีกแง่หนึ่งก็หมายถึงว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะครับซึ่งบางทีงานที่เป็น ผลงานเก่าๆที่เคยทำแล้วเกิดความสำเร็จนะครับสร้างความเติบโตสร้างค่าเม็ดเงินให้กับท่านสร้างรายได้ที่ดีให้กับท่านสร้างความพออกพอใจกับท่านนั้นที่ผ่านมาที่เกิดความสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีนำกลับมาทำกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จที่จะสร้างค่าเม็ดเงินที่จะสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นอย่างมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกว่านำมา รีเทิร์นกันใหม่นะครับก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ในเรื่องการงานก็ พอประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของเส้นทางทางการเงินนะครับการงานที่เกิดความสำเร็จนะครับ การที่เพียรพยายามด้วยความขมักเขม้นนะครับทุ่มเท ทั้งหยาดเหงื่อแรงงานในการที่จะลุยงานนะครับปรับสมดุลให้เกิดขึ้นกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็จะสร้าง โอกาสดีๆในเรื่องของเส้นทางทางการเงินที่มีเข้ามานะครับส่วนใครที่อาจจะมีในเรื่องของการที่ต้องการจะใช้เงินทุนนะครับบางทีก็จะมีการยื่นสินเชื่อเอาไว้นะครับที่ผ่านมาก็บางทีอาจจะยังไปดองอยู่ในสถาบันการเงินนะครับกับการยื่นความประสงค์ของท่านนั้นยังไม่ได้รับการอนุมัติก็บางทีช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ท่านจะได้รับโอกาสในเรื่องของ ที่จะได้รับเงินสินเชื่อนั้นนะครับก็เขาอาจจะอนุมัติให้ท่านได้เป็นลูกหนี้ของท่านต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ เขาเปิดโอกาสให้ท่านได้เป็นหนี้แล้วนะครับก็จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับในการที่คิดจะทำลงทุนอะไร ในการทำกิจการใดๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสนะครับเงินที่มีเข้ามานะครับเส้นทางรายได้ก็จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับที่มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะครับใครที่เคยว่างงานก็มีงานทำแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาประจำนะครับก็จะทำให้มีรายได้รายรับ เป็นประจำของตัวเองต่อไปก็มีใช้จ่ายดำเนินไปด้วยความมั่นคงที่จะสร้างความเติบโตให้ขึ้นกับ ฐานะของตัวเองต่อไปนะครับ ส่วนบางคนนะครับก็ ที่บางที ก็ด้วยแรงเสน่หานะครับก็จะมีเงินอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามที่อาจจะมอบเข้ามาดูแลสนับสนุนนะครับก็ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาเป็นช่วงๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะทำให้ท่านได้รับเงิน นะครับที่คนรู้สึก รักชอบท่านนะครับด้วยความมีเสน่ห์ของท่านนะครับก็จะมอบสิ่งดีๆ ในเส้นทางทางการเงินที่เข้ามาสนับสนุนให้ท่านได้รับได้เช่นกันนะครับ ส่วน บางคนที่เงินถูกหยิบยืมไปนะครับก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้รับกลับคืนนะครับที่บางทีลูกหนี้นั้นนำมาส่งคืนให้กับท่าน เงินต้นนะครับบางทีก็พร้อมด้วยดอกเบี้ยที่มีเข้ามานะครับหรือไม่ก็บางคนนั้นก็แม้เงินต้นไม่ได้คืนก็อาจจะมีการที่ลูกหนี้นำดอกเบี้ยมาส่งให้กับท่านก็เป็นการที่จะรับดอกเบี้ยไปพลางๆก่อนที่จะได้คืนเงินต้นนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้รับมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรืออะไรที่เป็นเงินตกค้างเบิกอยู่นะครับที่ยังไม่ได้รับการ การชำระให้นะครับก็จะได้มีโอกาสได้รับเข้ามานะครับหรือเป็นเงินเบี้ยประกันต่างๆเงินประกันความเสียหายที่จะได้รับเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะได้รับทั้งบางคนก็มามรดกที่เป็นทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือเงินที่เคยตกเบิกอยู่ยังไม่ได้รับ การ ได้รับเข้ามาช่วงที่ผ่านมานะครับหรือใครที่ มีเกี่ยวกับการประกันความเสียหายต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้รับก็จะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินหมุนนะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆที่จะสร้างรายได้ที่มีเข้ามาทำให้เม็ดเงินของท่านหมุนเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศี ตุลและก็ลัคนาตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับคนโสดนะครับที่หลังจาก การเปลี่ยนพยายามที่จะเดินเสาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์มาพอสมควรนะครับก็อาจจะเป็นช่วง เวลาที่อาจจะได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมีการ จบสิ้นกับการที่ไม่มีคู่ไม่มีคนรักอาจจะที่บางคนก็รู้สึกว้าเหว ที่ผ่านมานะครับที่ยังหาคนรักไม่ได้ยังไม่มีคู่นะครับก็ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับที่จะไปสู่ ความ เป็น คู่รักที่ดีที่จะมั่นหมายกันและก็สู่การแต่งงานเป็นชีวิตครอบครัวต่อไปได้ในอนาคตนะครับที่อาจจะมีเข้ามาหรือเป็นช่วงของโชคชะตากำหนดให้นะครับด้วยบุพเพสันนิวาสที่ถูกกำหนดมาจากอดีตชาติที่ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ได้มาพบมาเจอกันในการที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์นะครับหรือคนโสดบางคนที่ความรักเคยยุติลงไปแล้วนะครับที่เคยจบสิ้นไปในอดีตนั้นก็บางทีอาจจะมีการนำก็อาจจะมีการกลัวหวนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมาพบเจอกันทำให้ถ่านไฟเก่านั้นกลุกกลุ่นขึ้นมาได้นะครับหรือบางคนบางท่านนั้นอาจจะได้พบเพื่อนเก่าๆในสมัยก่อนเพื่อนสมัยเด็กๆก็ได้หรือ นะครับที่เคยคบกันเป็นเพื่อนด้วยความรักก็อาจจะมาพบเจอกันในครั้งนี้นะครับก็อาจจะมาพบกันด้วยวัยหนุ่มสาววัย ที่โตแล้วนะครับก็อาจจะมาพบเจอกันแล้วก็รู้สึกดีๆกับการเปลี่ยนแปลงใน ความเป็นหนุ่มสาวนะครับก็อาจจะทำให้เกิดถูกชะตาต้องใจกันขึ้นก็กลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะมอบให้กันและกันต่อไปได้ที่จะกลายเป็นความรักระหว่างหนุ่มสาวเป็นความรักของคู่รักต่อไปนะครับเปลี่ยนแปลงจากความ เป็นเพื่อนในอดีตนะครับก็กลายเป็นคู่รักที่จะคบกันต่อไปได้นะครับส่วนบางท่านบางคนนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางที ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา ท่านอาจจะไปเจอกับการไปเป็นตัวสำรองของใครได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือไปเจอคนที่เขามี เจ้าของแล้วก็ได้ที่มีความรักที่เป็นปกปิดตั้นอยู่ก็ได้ที่ไม่เปิดเผยให้ท่านรู้นะครับที่อาจจะไปเจอก็ต้องระมัดระวังดูกันดีๆด้วยนะครับก่อนที่จะมอบใจให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนั้น นะครับก็คิดให้รอบคอบก่อนนะครับว่า มีสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ก็มีคนรักอยู่แล้วหรือไม่นะครับท่านจะไปเป็นตัวสำรองเขาหรือไม่นะครับอันนี้ท่านต้องพิจารณาดูดีๆก่อนที่จะมอบใจนะครับอย่างน้อยๆชาวราศีตุลนั้น ก็เป็นผู้ที่ชอบในความถูกต้องความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะตัดสินใจท่านก็มักจะคิดอยู่นานพอสมควรนะครับโดยการที่มีความเป็นส่วนตัวสูงความเป็นอีโก้ของตัวเองในความเป็นโสดนะครับก็บางทีก็ไม่ใช่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา สร้างความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายๆนะครับก็ทำให้ท่านนั้นคิดอยู่พอสมควรก่อนที่จะมอบใจให้กับใครนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับการที่จะมอบความรักความสัมพันธ์ดูแลกันนะครับให้เกิดความอบอุ่นเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าว่าที่ผ่านๆมาสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นมันไม่ค่อยดีนะครับก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะนำโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาพัฒนาความสร้างความรักความสัมพันธ์ ให้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีการดูแลเอาใจใส่ทนุถนอมในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ หามอบสิ่งดีๆให้เรียกว่าพูดจาก็เป็นภาษาดอกไม้ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็เป็นไป ในทิศทางที่ดีมีความสุขนะครับหรือเป็นคู่รักถ้าเป็นคู่รักในอดีตชาติที่มาใช้ชีวิตเป็นคู่อยู่ กันใหม่ในชาตินี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ ทำให้เกิดความสุขกายสบายใจในคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการได้ไปท่องเที่ยวอะไรด้วยกันที่จะไปมอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กันนะครับบางที ตัวเองมีการจัดสัมมนาให้ไปเที่ยวนอกสถานที่ไปเที่ยวด้วยแล้วก็มีการไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นตัวของชาวราศีตุลเองลัคนาตุลเองก็ได้นะครับหรือไม่ก็บางทีผู้ที่เป็นคู่รักนะครับได้รับการ ไปสัมมนาแล้วก็ไปต้องเที่ยวร่วมกับในการจัดทัวร์จัดกิจกรรมครั้งนี้ก็จะอนุญาตให้ผู้ที่เป็นครอบครัวไปพักผ่อนด้วยได้เช่นกันนะครับไม่ใช่เฉพาะเป็นส่วนงานของเราเองหรือเป็นคนรักของเราเองที่ไปเป็นเดี่ยวๆนะครับซึ่งก็มีนะครับที่ต่างหน่วยงานหรือว่าเจ้าของบริษัทนั้นก็อนุญาตให้คนในครอบครัวที่เป็นคนรักไปร่วมด้วยในการ ไปร่วม ในการสัมมนา ที่จะเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับก็ทำให้คู่รักนั้นได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงที่เวลาได้ออกนอกพื้นที่ไปพักผ่อน แล้วก็หาความรู้ วิชาเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในหน้าที่การงานและก็เพื่อสร้างความสุขให้กับครอบครัวของพนักงานที่จะสานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันก็มีนะครับที่ มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิดความสุขที่ดีแล้วก็มีความรู้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนบางคู่บางท่านนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะไปมีอะไรที่นอกเหนือของความเป็นคู่ของตัวเองนะครับก็ที่อาจจะไปสร้างอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่นะครับที่ในเรื่องของการ คิดนอกใจก็ได้นะครับในเรื่องของการแบ่งสรรปันใจให้กับคนอื่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีถ้า สิ่งที่ท่านปกปิดอยู่ในเรื่องนั้นที่ เป็นการแอบแฝงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นการที่คู่รัก รู้ทราบขึ้นมาหรือถูกจับได้หรือเปิดเผยขึ้นมานะครับก็อาจจะถึงขั้นในเรื่องของการแตกหักมีการจบสิ้นในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับที่ บางทีจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ทั้งท่านและก็คนรักของท่านบางทีก็ไม่ ได้ปรารถนาที่จะเกิดขึ้นสิ่งนี้นะครับเมื่อมันเกิดขึ้นมาก็ในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมก็จะมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ใช่เหมือนบางคู่ที่บางทีรู้แล้วก็ปล่อยปละละเลยเป็นที่ยอมรับไปนะครับแต่ว่า อันนี้ชาวราศีตุลนะครับก็ลัคนาตุลนั้นก็รักในความถูกต้องยุติธรรมมากกว่านะครับบางทีก็จะ รับกับสถานการณ์ของการแอบแฝงการแอบซ่อนรักปกปิดบังนั้นก็รับไม่ได้นะครับถ้าออกรู้เข้ามานะครับเปิดเผยขึ้นมาอันนี้นะครับอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไปสู่ของความ แตกหักในการที่จะจบสิ้นความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังรักกันอยู่นะครับในการที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆกันนะครับก็รักเดียวใจเดียวมอบให้กันนะครับ ความ สิ่งดีๆมอบให้กันก็จะทำให้ชีวิตรักที่รักต่อกันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น อบอวลด้วยความสุขพูดจากันด้วยภาษาดอกไม้ที่จะมีแต่ความสุขกายสบายใจนะครับและก็นี่ก็คือดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงวันเวลาดังกล่าวระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุล มีความสุขสดใสนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ